คุณผู้ชมครับคิดถึงจังช่วงที่2ของรายการ ก็ยังพูดคุยอยู่กับคุณโอฬาร พรหมใจอยู่นะครับ เมื่อวานนี้เราคุยถึงเรื่องวัย เด็กปฐมวัยไปแล้วช่วงนี้ก็ช่วงวัยรุ่นแล้ว นะช่วงนั้นก็ตัดสินใจมาเรียนกรุงเทพละมาที่เพาะช่าง เรียนเพาะช่างอยู่3รุ่น รุ่นแรกไม่จบรุ่นแรกไม่จบเพราะว่าเนื่องจาก
ไม่จบ
มี14ตุลามีอะไรเข้ามาอ้างถึง14ตุลาอ้างไป
ว่าไป
<laughs> เราอ้างได้
แต่
พอเราก็
ไม่พูดถึง
พอถึงเวลาเสร็จ ก็กลับมาเรียนอีกครั้งหนึ่งตอนนี้วุฒิมันไม่ได้เขาเปลี่ยน
ครับต้องไปเรียนอีกที่หนึ่งแพ้วุฒิ
ระดับต้องไปเรียนเพิ่มขึ้น
ครับเพื่อกลับมาสอบใหม่
เพื่อกลับมาสอบใหม่แล้วก็
ครับ
สำเร็จ
ก็เรียนก็สำเร็จแต่ว่า
มา เรียนครั้งที่2ตอนนั้นระหว่างเรียนครั้งที่2นี่ก็เล่นดนตรีไปด้วยใช่ไหม
ไม่ เล่นฟรีครับ ทีนี้ช่วงนั้นก็จะไปเล่นต่างจังหวัดไปเดินทางเดินสาย
กับพวกไหนครับ
เล่น กับวงชื่อวง Epitaph
Epitaph
ครับสะกด
อ๋อ
EPITAPH นะครับ Epitaph เป็นเกี่ยวกับเขาเรียกว่าเป็นคำจารึกบนหลุมฝังศพอะไรนั่นเราเรียกว่า Epitaph
Epitaph โอ้ Epitaph ตอนนั้นก็เล่นกับพรรคพวกหลายๆคน มีใครที่อยู่ในวงการตอนนี้ไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีเลย
แล้วครับไม่มี
ตอนนั้นเล่นไปด้วยเรียนไปด้วยแล้วก็ออกไปเป็นต่างจังหวัดไปเล่นแถวไหนต่างจังหวัดเนี่ย
โอ้ชลบุรี เมืองกาญราชบุรี เชียงใหม่อุบลราชธานีอุดรอะไรเงี้ย
เล่นคอนเสิร์ตหรือคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตครับคอนเสิร์ต ครับ
ไม่ได้ไปเล่นประจำที่ไหน
เล่น ที่สวนลุมตอนนั้นก็เล่น มีที่เล่นด้วยกันก็จะมีวง Grand X หรือวงRoyal
เนสไบรท์ตอนนั้นเรามีชื่อแล้วสิ
PM5 PM5
ตอนนั้นก็แสดงว่าเริ่มมีชื่อแล้วตอนนั้นก็เริ่ม
คือเป็นมือกีตาร์ที่ฮอตอะฮอต
เป็นมือกีตาร์ที่ฮอตเหมือนเดิมหล่อฮอตเนี่ยฮอตหล่อคือเน้นนะครับว่า
ฮอตและรูปหล่อ
ฮอตแล้วก็หล่อฝีมือดี
ไอ้ นี่เป็นคำ หยอกล้อกันนะครับ
มาอยู่แล้วครับก็เป็นการล้อเล่นกัน
ซึ่ง
<laughs> ก็เหมือนกัน อ๋อตอนนั้นก็เริ่มตระเวนตามต่างจังหวัดเริ่มคอนเสิร์ต
ครับ ครับ
ต่างๆไม่ได้เล่นประจำที่ไหน
ครับ ครับ
แล้วเอาเวลาที่ไหนไปเรียนล่ะ
แล้ว ช่วงนั้นน่าจะจบแล้วจบมาแล้วจบมาแล้ว
หมายถึงว่าจบครั้งที่3แล้วใช่ไหมที่
ครับ ข้อที่สามคือไปเรียนจบแต่ไม่เอาใบประกาศ
อ๋อ
ก็จะเป็นคนแบบนี้รูปถ่ายที่เรียนสมัย ที่เชียงรายก็จะไม่มีรูปของตัวเองพอเวลาเขาถ่ายรูปกันทั้งหมด
ครับ
ผมก็จะไปอยู่อีกที่หนึ่ง
อืม
ครับ พวกในรุ่นเดียวกันเขาบอกว่า ไหนเองมึงหายไปไหน
ไม่มี
ไม่มีครับ อะไรเงี้ยครับ
หายไปด้วยความสมัครใจหรือว่า
สมัครใจเพราะว่าเรา เอาเหมือนเอาความรู้สึกตัวเองเป็นที่ตั้ง
อ๋อ
เป็นอย่างนั้นซะมากกว่าแต่ผมจะบอกว่าอย่าเอาบางอย่างที่ไม่ดีก็ หรือว่าเป็น มันไม่ดีก็ไม่ใช่บางอย่างที่มัน อยู่กับคน มันอยู่คนมัน
เฮ้ยถ้าย้อนกลับ
หล่อหลอมเราได้แล้วก็
อืมอืม
ความรู้เท่านั้นเองที่มันจะประคับประคองให้คนเราไม่เสื่อม
ในความรู้สึกผมนะผมเข้าใจคือคุณผู้ชมครับคน ที่ฉลาดคนที่ genius นะขอโทษนะขอใช้คำว่า genius คนที่แบบนี้เขาจะเป็นอะไรซึ่ง ทำไปทำไม สิ่งนี้ไม่จำเป็นอันนี้ก็ไม่จำเป็นทำไปทำไมอะไรยังไง คือเขาจะเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆมีความคิดของตัวเองเพราะดนตรีที่เล่นมาแต่ละชิ้นสมัยปัจจุบันที่ฟัง จากคุณนะจากโอเนี่ยนะมันเป็นสไตล์ของตัวเองมีอะไรกลิ่นอายของตัวเองชัดๆไม่ได้ไปเอามาจากที่ไหน คนที่แบบคุณเนี่ย มันมีน้อยมากที่จะมีความคิดอิสระทำอะไรอิสระถ่ายรูปก็ไม่ยอมถ่ายด้วยว่าไม่จะเห็นจำเป็นเลยใช่ป่ะเพราะเราไปเรียนเราเพื่อจะให้มันผ่านๆไป
แต่
หรืออะไรอย่างนั้น
ไอ้บางอย่างที่มัน เป็นดาบสองคมก็คือเวลาคนดูคนฟังเรามีวิธีการแบบนี้อะไรต่างๆเนี่ย มีหลายคนพยายามที่จะเป็นแบบต้นแบบของเขาอะไรเนี่ย เราต้องพูดไว้ตรงนี้ก่อนว่า ไอ้แวดล้อมแล้วก็ความรู้มันสามารถที่ประคับประคอง เราให้พ้นบางสิ่งบางอย่างที่มันเสื่อมได้
อืม
ก็พิจารณาเอานะครับว่าบางอย่างที่พฤติกรรมของโอฬารอาจจะไม่ ถูกใจของใครหรืออะไรต่างๆเนี่ยนั่นเป็นมิติหนึ่งของ
ของชีวิตนะเนาะ
เขาเรียกว่าเคารพ
คนแต่ละคนก็มีทางเดินของตัวเองเหมือนกัน
ครับเขาเคารพวิธีการของตัวเองเคารพ
อื มอืม
ความรู้สึกของตัวเองแล้วก็คนอื่นด้วยเราไม่อยากให้คนอื่นเดือดร้อนเรา
อืมอืมอืม
บางอย่างที่มัน เป็นช่องทางที่ไม่ดีเราก็ คงจะต้องพิจารณานะครับ
คือช่วงนั้นในชีวิตคุณเปลี่ยนไปเลยไหมจากเชียงรายกับกรุงเทพเพราะกรุงเทพเนี่ยคุณเริ่มมีชื่อเสียงเริ่มมีวงดนตรีแล้ว มันต่างกันเยอะไหมตอนอยู่เชียงรายเพื่อนฝูงสิ่งแวดล้อมได้ข่าวว่าอยู่กรุงเทพเนี่ยก็ต้องจากพ่อแม่มาอยู่กับคุณน้าคุณป้าอะไรอย่างเงี้ย
ครับมา
มัน
เช่าบ้านก่อนมาเช่าแล้วก็เช่าอยู่หลายที่แล้วก็ในสุดก็ไปอยู่ที่บ้านคุณป้าแล้วก็อยู่ได้ไม่นานเพราะว่า มัน
ความอิสระของตัวเอง
คือเรากลับบ้านต้องมันเป็นเขตทหารเราก็ต้องพยายามที่จะ
อื ม
ไม่อยากให้คนอื่นเดือดร้อนเราก็เอาตัวเองออกมาเพราะว่ากลับบ้านดึกบางทีก็ไม่กลับอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยจะดี
เพราะช่างมันเขาไม่กลับมาอยู่แล้วเขานอนที่โรงเรียนกัน
ครับบางทีก็นอนที่นั่นครับ
ใช่ไหมผมเคยไปเยี่ยมเพื่อน
ใช่ครับ ครับ
เห็นแล้วตกใจโอ้อย่างในห้องกิจกรรมที่เคยเห็นเนี่ยนะ มันมีที่นอนหมอนมุ้งเต็มไปหมดแขวนระเกะระกะไม่ได้แล้วไม่ได้สีสวยนะ
ใช่ ติดกับสวนติดสวนกุหลาบนนท์
เออไม่ได้สีสวยนะ
เอ้ยติดสวนกุหลาบ
แต่เอาแต่สกุหลาบเหรอ
รั้วติดกันเลยตึกจิตรกรรมผมเรียนอยู่ข้างล่างเรียนอยู่ข้างล่าง
นั่นน่ะสิ เออมีทั้งกลิ่นคลุ้งไปหมด
ครับ
ทุกอย่างอยู่ตรงนั้นหมดนะเนาะแล้วเป็นอะไรกินนอนตรงนั้น
ครับครับ ทุกอย่างที่เราจะดื่มเราจะอะไรเงี้ยก็
อืมต้องดื่มต้อง
คือมัน
<chuckles> แต่เป็นชีวิตที่สนุกนะศิลปินผมเข้าใจว่าศิลปินเนี่ยบางทีเนี่ย มันอยู่ด้วยกัน มันก็มีสิ่งที่มันประสานกันได้ก็เนี่ยแหละก็มีกินบ้างนิดๆหน่อยๆอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของศิลปินไหมเนาะ
คือผมเชื่อว่า คนหลายๆคนน่ะอยากจะไปหาสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ แต่บางอย่างที่สัมผัสก็อยากจะเข้าไปลึกกว่านั้นก็คือเรื่องนี้คือเรื่องอาร์ตนะครับไม่ใช่เรื่อ
ครับครับครับ
งยาไม่ใช่เรื่องนะอย่าง
ครับครับ
งานหลายๆอย่างที่คนเราไปถึงในขีดจำกัดของตัวเองทะลุผ่านไปตรงนั้นได้ แต่ว่ามันไม่มีขีดจำกัด ถ้าคนเราที่จะ อยากจะเรียนรู้ตลอดนะครับผมว่าทุกอย่าง แม้แต่ไอ้ความรับผิดชอบที่จะมีต่อไอ้รอบข้างก็ตามอย่างทำงานให้ประชาชนหรือต่างๆก็จะเนี่ยจะเวียนเข้ามาอย่างนี้ ก็อยู่ที่คนอะ อะไรที่มันสามารถที่จะ ให้คนส่วนใหญ่เป็นสุขได้ไม่ว่าจะเป็นงานอาร์ตเป็นงานที่รับใช้งานที่จะพัฒนาบางสิ่งบางอย่างที่มันดูมันน่าจะเสื่อม เราพัฒนาขึ้นมาได้ หน่วยงานหลายหน่วยงานผมว่าน่าจะต้องมีคนอาร์ตเข้าไปอยู่บ้าง
ถูกต้องครับ
หรือคนที่ไม่รู้เรื่องอาร์ตก็พยายามศึกษาเรื่องอาร์ตบ้างเพราะว่า
ครับ
ผมว่าเรื่องอาร์ตมันช่วย ทำให้หลายๆอย่าง มันไปด้วยที่ สิ่งที่เขาเรียกว่ามั่นคงและยั่งยืน คุณเห็นไหมว่าเวลาอยู่ข้างทางจะเห็นต้นไม้ที่ซึ่งไปละสายไฟ
ใช่
แต่มีคนมาตัดต้นไม้แต่คนตัดต้นไม้ไม่รู้ว่าตัดอย่างไรให้มันสวย
นั่นน่ะสิ นั่นคือประเด็น
เพราะเขาไม่รู้เรื่องอาร์ตจะบอกว่าไม่รู้เรื่องอาร์ตไม่ได้แต่เขาไม่สนใจมากกว่าที่จะ
นั่นคือประเด็น นั่นคือประเด็นนั่นคือประเด็น
ทำ
ครับ
และที่สำคัญหัวหน้าเขาก็ต้องรู้เรื่องพวกนี้ด้วยว่าจะตัดอย่างไรทำให้มันดูสวยงามแล้วก็
ดูสวยงามไม่ให้มันโกนไม่ให้มันกุด
ต้นไม้กว่าจะโตได้นะครับ
ตัดกิ่งไหนกิ่งไหนกิ่งไหนที่ไม่ละก็ว่าไปอันนี้เป็นเรื่องของอาร์ต
ครับ ครับ โอ้อาร์ตทั้งนั้นทุกอย่างอาร์ต
ซึ่งอันนี้คนเรานะถ้ามีครบนะมันก็จะทำให้กรุงเทพสวยงามกว่านี้ซึ่งตอนนี้สายไฟก็เป็นใยแมงมุมเลย
ครับ
เต็มไปหมดซึ่งบางทีเนี่ย
และ จะเห็นว่าไอ้ตามข้างทางไปปลูกทำไม ไม้ดอก ปลูกไม้ดอกเพื่อให้ดูสวยงาม
ครับ มันไม่ยั่งยืน
คนเราถ้ายังหิวอยู่
ครับ
ยังทุกข์ยากอยู่มองดอกไม้ยังไงก็ไม่สวยไม่มีทาง
ครับ
ผมว่าให้ไม้ให้ร่มให้ผลจะดีกว่า
ครับ
ไม้ให้ร่มคือไม้ใหญ่ไม้ใหญ่ยังให้ผลอีกก็ยิ่งได้ประโยชน์นะครับ
ใช่ แล้วก็เปลี่ยนแล้วกันครับกทมเปลี่ยนปลูกมะม่วง <chuckles> ปลูกมะพร้าวเนาะ
ผมเคยคุยกับทางคนบางคนที่รับผิดชอบด้านนี้เขาบอกว่า
<laughs> ครับ
มันเป็นเรื่องของหลักเศรษฐศาสตร์
ครับ
เรื่องอะไรต่างๆที่มันจะไปถ่วงเรื่องการค้าบ้างอะไรบ้างในเมื่อ
ครับ
ผลไม้บางอย่างที่เก็บกินได้แล้วตลาดจะยังไงจะส่งออกยังไงอะไรยังไงเขาก็คิดอย่างนั้นในมุมเขา
อืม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  คิดคนละแบบ
คิดคนละแบบ
กับพวกเราศิลปิน
คือมันไม่ได้จริงๆไม่ต้องทั่วประเทศหรอกเอาตรงไหนเริ่มก่อนว่า ถ้า คนเราปากท้องอิ่มดอกไม้ก็จะสวย ใช่ไหมครับ
อืมใช่ เดี๋ยวขอย้อนกลับมานิดนึงตอนเล่นดนตรี ตอนเล่นดนตรีได้เล่นเพลงของใครแต่งเองหรือยังหรือเล่นเพลงของศิลปินฝรั่งอยู่
ครับโอ้เล่นเยอะครับเล่นเพลงฝรั่งเล่น
ตอนนั้น
cover เล่นแต่ว่า cover เรา
ช่วงวัยรุ่นนี่เล่นพวกไหนเล่นเพลงพวกไหน
เล่นตั้งแต่ Manfred Mann เล่น Deep Purple
อืม Led Zeppelin
Led Zeppelin Led Zeppelin Black Zeppelin เล่นบ้าง
Black Sabbath เล่นไหม
Black Sabbath ครับ
มีใช่ไหม
ครับ
อืมแล้วอะไรมีวงอะไรนะ ที่ Traveler in Time ของใครเนี่ยพวกนี้
โอ้เล่นไอ้เอามา
ฮูเลฮิปอ่า
คือนี้
Scorpion นะ
Iron Butterfly
เออ
Scorpion มาเล่นตอนหลังๆครับ
นี่เล่นเล่นเพลงหนักทั้งนั้นสิสรุปเนี่ยที่ฟังจากวงดนตรี
ครับหนัก
ที่สัมผัสเนี่ยเล่นเพลง
ครับ
Underground พวกเล่น
ครับ
Hard Rock เลยใช่ไหม
ครับ ก็เหมือนกับ
เหมือนกับผมเนี่ยแหละผมร้อง
คุณแต้ม เหมือนกันโห <laughs> รู้อยู่
Grand Funk ใช่ไหมครับ เดี๋ยว พอตอนนั้นร้องเองด้วยหรือเปล่าครับทวงเนี่ย
ไม่ร้องครับ
ใครร้องตอนนั้น
ปกติผม
มี
ร้องเพลงผมจะร้องเพลงพวกแอนดี้วิลเลียมส์อะไรอย่างเงี้ย
อ้าว
ครับมันอีกอย่างหนึ่งผม
มันคนละเรื่องเลยนะคุณ
คนละเรื่องครับคนละเรื่อง
ถึงว่าเล่นดนตรีได้เพราะอ๋อชอบเพลงพวก
More than the greatest love the world has known อะไรเงี้ยเราชอบแบบนั้น
เออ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  ใช่ใช่อ๋ออันนี้ก็อันนี้ฟังตั้งแต่เด็กอยู่แล้วใช่ไหม
Moon River อะไร
เออ
เพลงไทยก็สุเทพวงศ์กำแหงอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ฟังหมดทั้งลูกทุ่ง เรียกง่ายว่าเขาเรียกว่า น่าจะเป็น หมอลำยันโน่นน่ะ yes อะไรเงี้ย
อ๋อเล่นเพลงก็เล่นเพลงดี
เราต้องฟังหมด อย่างคลาสสิกครับ
อ๋อเล่นเพลงดีมากๆเลยคุณผู้ชมครับเพลงสมัยก่อนเนี่ยในช่วงที่พวกเรายังเป็นวัยรุ่นเนี่ย มันจะมีแต่เพลง hard rock underground ซึ่งวงแต่ละวงนี่หนักๆทั้งนั้นแล้ววงในช่วงนั้นก็มีวงที่หนักๆอย่างเช่น พี่อะไร VIP ใช่ไหม
พี่แหลม
พี่แหลมมอริสันนี่ก็เพลงหนักๆวง
ครับ
The Fox
ครับ
ก็เพลงหนักๆของคุณชื่อวงอะไรนะ
ครับ Epitaph
Epitaph นี่ก็เล่นเพลงหนักๆเพราะว่าอยู่ที่เป็นที่จารึกหลุมศพใช่ไหม
ครับ
นั่นก็เป็นเพลงหนักๆแต่ตัวเองแล้วความนิสัยตัวของคุณคือชอบเพลง
ครับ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 
นิ่มๆ สบายๆถึงว่ากีตาร์ของ The Olarn Project ถึงเป็นกึ่งคลาสสิกกึ่งโฟล์กกึ่ง ความโรแมนติกเยอะทีเดียว อันนี้เป็นเพราะตัวเราหรือเปล่ามันเป็นเพราะ
ก็เวลามันใช่เพราะว่าไอ้ที่ไอ้อะไรที่มันหลอมเราเข้ากับสันดานเรานะครับเรา
อืม
อย่างที่กล่าวตั้งแต่ตอนต้นนะครับ มันก็แสดงออกส่งผลถึงวันใดวันหนึ่งครับครับ
ส่งผลถึงวันนี้จนถึงเดี๋ยวนี้ด้วย
ครับครับ
เราเรื่องวัยรุ่นเนี่ยมันค่อนข้างจะยืดยาวทีเดียวนะครับ เรามาพบกับเขาในวันพรุ่งนี้ดีกว่าเป็นเรื่องราวของที่ The Olarn Project กำเนิดขึ้นมาโดยฝีมือของคุณโอฬารพรหมใจ
ครับ
นะครับพลาดไม่ได้ครับ
ครับ